อ่ะมาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ จากสมการต่อไปนี้จงหาค่าของ m นะครับ อ่ะมาดูวิธีแรกครับมาดูวิธีแรก อัตราส่วนสองอันนี้เท่ากันนะครับ เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ นะเพราะฉะนั้นใช้ไกลคูณไกล เจ็ดคูณ m เท่ากับใกล้คูณใกล้ สามคูณยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ m เท่ากับ สามคูณยี่สิบแปดย้ายเจ็ดจากตัวคูณมาเป็นตัวหาร อันนี้ก็วิธีแรก นะครับ เจ็ดไปตัดยี่สิบแปดได้สี่ สาม สี่ได้สิบสอง อันนี้ก็วิธีหนึ่งละ ส่วนวิธีที่สอง ก็คือแปลงจากอัตราส่วนให้กลายเป็นสัดส่วนเจ็ดต่อสามก็แปลงได้เจ็ดส่วนสาม ยี่สิบแปดต่อ m ก็แปลงได้เป็นยี่สิบแปดส่วน m ตรงนี้มีใครงงๆไหมครับจาก อัตราส่วนเราแปลงเป็นสัดส่วนก่อน โอเคนะ งั้น ตัวแปรที่เราต้องการเนี่ยมันติดเป็นตัวส่วนอยู่ครับ อ่ามันติดเป็นตัวส่วนอยู่นะครับ โอเคครูก็เลยกลับเศษเป็นส่วน ทั้งสองข้างเลยครับ อ่าตัว m ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะ ครูอยากให้ตัว m เนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้มากกว่า ครูก็เลยสลับฝั่งครับ m ส่วนยี่สิบแปด จึงเท่ากับสามส่วนเจ็ด แล้วทีนี้ก็ ย้ายให้เหลือแต่ m ก็ย้ายยี่สิบแปด จากตัวหารไปเป็นตัวคูณนะครับ โอเคนะ เจ็ดไปตัดยี่สิบแปดได้สี่ สาม สี่ก็ได้สิบสอง โอเค